หกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครู เข้ามารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูเช้าเช้าแบบนี้เจอกันได้ทุกวันโต๊ะทำงานเล็กๆแต่เต็มไปด้วยความสุขที่เราหาได้ก่อนไปลุยงานครับท่านครับกับกาแฟร้อนๆหนึ่งแก้วมานั่งรับชมความสวยความงามพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ อ่ะตามที่ได้บอกไว้นะครับพี่น้องครับตามที่ได้บอกไว้ว่าจะได้นำวัตถุมงคล รุ่นมหามนต์หมื่นหมื่นศิลามาให้รับชมกันว่าตอนนี้มีของเก๊ ก๊อปประมาณเกรด A บอกว่าก๊อปเกรด A ได้เลยนะพี่น้องนะมาให้รับชมกันแต่ว่าไม่ได้เหรียญจริงมานะฮะผมถ่ายภาพมาก็ถือว่าชัดเจน ชี้ตำแหน่งให้ สมควรนะครับให้พอสมควรหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้สายตรงสำหรับใครที่ดูแล้วก็ คงไม่เป็นไรนะครับคงไม่เป็นไรก็คอมเมนต์พูดจาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้หรือคอมเมนต์ บอกรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้หรือใครที่ยังไม่รู้ ก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องครับว่าตำหนิตำแหน่ง สิ่งที่ควรดูตรงไหนบ้างนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่คือเหรียญมหามนต์หมื่นศิลานะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับกล่องสีชมพูแบบนี้เป็นเนื้อนวะ เนื้อนวะน่าจะประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดนะรายการจัดสร้างนะพี่นะรายการดีพิธีใหญ่สร้างน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับลูกศิษย์ หลวงปู่ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะครับตอนนี้วัตถุมงคลหลวงปู่ต่างชาติเข้ามาไล่เก็บนะพี่นะเก็บได้เก็บให้ลูกให้หลานเลย เหรียญนี้ โดนลูกค้าหลอกให้แกะซีลแล้วก็ถ่ายคลิปส่งให้ดูโอ้โหปวดใจมากนะพี่นะแล้วก็ไม่เอานะพี่นะหลวงปู่เลือกเจ้าของไม่เป็นไรครับหลวงปู่เลือกเจ้าของนี่คือกล่องเดิมกล่องสีชมพูนี้เป็นเนื้อนวะนะพี่นะแล้ววัตถุมงคลหลวงปู่ สีแต่ละสีเนื้อแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกัน เนื้อนี้จะเป็นสีนี้เนื้อนี้จะเป็นสีนี้เนื้อนี้จะเป็นสีนี้บอกได้เลยเอาไปลุ้นแค่เลขสวยเอานะครับพี่น้องครับไม่มีลุ้นเนื้อคือสีกล่องบอกเนื้อทันทีเลยนะครับพี่น้องครับนี่คือเหรียญมหามนต์หมื่นศิลาเดี๋ยวไปรับชมความสวยความงามด้านในกันครับพี่น้องครับ อ่ามาแล้วครับ สวยๆมาแล้วจ้ะสวยๆมาแล้วจ้ะนี่คือก็เหรียญไม่ใหญ่มากครับ ก็ ประมาณเหรียญสิบนะพี่น้องครับประมาณเหรียญสิบเหรียญกลมๆเลยเหรียญกลมๆประมาณเหรียญสิบดูนะครับ นี่คือเนื้อนวะจำใบหน้าดวงตาหลวงปู่ให้แม่น เดี๋ยวจะให้รับชมไป เรื่อยๆนะครับจำให้แม่นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้แล้วก็จะมีรูปมาเปรียบเทียบแล้วก็ชี้ตำแหน่งให้รับชมนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรับชมเหรียญจริงไปก่อนนะพี่นะ ทางช่องของเรานะครับรับประกันแท้ทุกรายการที่ออกจากมือนะฮะดูนะฮะ เลขโค้ด run number ห้าสองแปดและเลขนี้สวยด้วยลูกค้าไม่เอาครับดู โค้ดพระธาตุ จำโค้ดพระธาตุให้แม่นนะครับ ชื่อหลวงปู่มหาศิลาดู เป็นสันเป็นแท่งนะพี่นะมีเส้นรอบ คมๆแบบนี้นะครับ จำให้แม่นดูเส้นเกศาเส้นหน้าผากดวงตาหลวงปู่ร่องหูนะฮะโอ้โหสวยจริงพี่รายการนี้ โดนลูกค้าโยนนะฮะไม่เป็นไรนะครับหลวงปู่เรื่องเจ้าของนะพี่นะก็ยังดี มีคลิป จะได้เก็บมาไว้ทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะดูเส้นผิวหลวงปู่นะครับดูรายละเอียดดูการใส่ใจในรายละเอียดของผู้จัดสร้างนะฮะ สวยจริงจมูกคมกริบจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับ เลขโค้ด run number สามหลักนะฮะจัดสร้างเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะไม่ผิดน่าจะประมาณนี้แหละพี่ เป็นอายุวัฒนมงคลเจ็ดเก้านะพี่นะ เห็นไหมครับดูตัวยันจำตัวยันนะพี่นะ พี่ๆดูไปเรื่อยๆดูไปพร้อมๆกัน ว่าตรงไหนแตกต่าง ตรงไหนน่าจะเป็นตำหนินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นวัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อหลวงปู่นะครับ ดูนะฮะ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อย ดูรายละเอียดไปเรื่อย ดูขอบนะครับดูขอบไล่ไปเรื่อยๆจำให้แม่นนะครับจำให้แม่นเดี๋ยวจะให้ดูของเก๊กันนะฮะ พอสังเขปนะครับพอสังเขป อ่าด้านหลังเรียบร้อยนะฮะดูด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะนี่คือเหรียญแท้นะครับรับประกันของแท้ให้เลยเดี๋ยวจะให้รับชมเหรียญเก๊ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพอดีผมถ่ายใส่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไว้นะฮะ มามาแล้วครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ เขาบอกว่ามีรอยจานหลวงปู่นะฮะดูนะฮะ ดวงตาก็ไม่ใช่แล้วนะครับดูนะฮะ รอยจานก็จานมั่วนะครับไม่รู้จานอะไรนะดู ดูลักษณะตรงนี้ก็ไม่มีความคมนะฮะ ผิวไม่ตึงนะครับดูผิวด้านหลังของหลวงปู่ ไม่ตึงดูโค้ดพระธาตุนะฮะ เห็นไหมครับ พระธาตุถือว่าคล้ายนะฮะแต่ไม่ใช่นะครับดู ดูให้ดีจำให้แม่นนะฮะบอกเลยว่าก๊อปเกรด เอ นะครับก๊อปเกรด เอ เดี๋ยวให้รับชมด้านหลังกันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าผิวจะไม่ตึงนะฮะเหรียญก็จะออกบวมๆหน่อยนะครับดูเส้นขอบ ดูนะฮะ พยายามก๊อปให้เหมือนที่สุดนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ไม่โดนนะฮะ เดี๋ยวจะชี้ตำหนิ ตรงด้านหลังนะฮะสังเกตตรง ตรงกลางตรงนี้นะครับจะมีผด ผดเล็กๆขึ้นมานะฮะผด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 เล็กๆขึ้นมาและมีความคมด้วยครับผด ผดมีความคมตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้เหรียญจริงให้รับชมกันฮะดูรายละเอียดเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ ผิวไม่ตึงนี่นะฮะผิวบวมๆหน่อยนะครับ เขาบอกว่ารับประกันแท้ให้นะครับเขาผมก็ ไม่กล้าเอามานะฮะนี่มีสองเหรียญนะครับ ดูนะฮะมีรอยจาน ไม่มีเลขโค้ด run number นะครับเห็นไหมครับสังเกตว่าจะไม่มีเลขโค้ด run number นะเห็นไหม ตรงนี้จะไม่มีเลขโค้ด run number ดูพระธาตุพระธาตุอะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหเสียหมดเลยนะ ทำให้เสียเสื่อมเสียหมดเลยนะวงการนี้อยู่ยากนะฮะแน่นอนนะฮะ ด้านพุทธพาณิชย์มีทุกยุคทุกสมัยนะครับคงไม่ว่ากันนะฮะเขาก็หากิน ของเขาไป เหมือนกันนะฮะต่างคนต่างหากินแต่ว่า ดูนะฮะ ไม่มีความชัดเจนเลยเหรียญนี้ถือว่าไม่ชัดเลยนะฮะแต่ว่าเหรียญลมดำหลวงปู่ไม่มีลมดำนะพี่นะเหรียญลมดำเหรียญแรกนี่ ก๊อปเกรดเอเลยตัวนี้ ไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ได้เลย อ่ะเดี๋ยวจะให้รับชมเหรียญจริงกันฮะว่ามีผดมีอะไรตรงไหนเดี๋ยวจะให้รับชมกันนะครับทุกพี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางยันนะฮะจะมีผดเล็กๆนะครับเห็นไหมครับดูนะฮะ นี่เดี๋ยวจะชี้ให้รับชมกันครับ ตรงนี้นะฮะสังเกตเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้รับชมกันนะครับตรงกลางยันเลยนะฮะ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ผ่านกล้องโทรศัพท์อีกชั้นหนึ่งนี่ จะเห็นชัดเจนมากนะครับดูผิวผิวหลังตึงๆตึงต่างกันนะฮะสังเกตผิวเหรียญจะไม่บวมตัวอักษรตัวอักขระก็จะเป็นสันเป็นแท่งนี่นะฮะ ดูใบหน้าดวงตาหลวงปู่ชัดเจนต่างกันนะครับ เหรียญจริงเหรียญเก๊ดูไม่ยากแค่รู้ตำแหน่งรู้ตำหนินะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆห้าสอง แปดเลขสวย หรือใครอยากเก็บรายการนี้ผ่านมาเจอ อยากเอาเหรียญนี้ไปไว้เช่า เช่าไปไว้บูชาโทรหาน้องได้นะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามเหลือนวะ เหลือแค่เหรียญเดียวแล้วนะครับนวะเหลือแค่เหรียญเดียวแล้วเหลือแค่นี้แล้วนะครับ ไปถือว่าเป็นเหรียญโชว์ไปก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นเหรียญโชว์ไปแต่ก็เป็นเหรียญแกะซีลเดิมนะพี่นะเข้าเข้าไปดูคลิปเก่าๆผมก็เป็นเหรียญนี้นะพี่นะที่ผมแกะซีลให้รับชมกันครับที่ผมแกะซีลให้รับชมกันเหรียญนี้เลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะโทรมานะฮะศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสามทุกรายการรับประกันแท้มีกล่องเดิมให้นะครับพี่น้องครับมีกล่องเดิมให้นอกจากจะเป็นแยกจากชุดกรรมการจะไม่มีกล่องให้นะพี่นะจะไม่มีกล่องให้ถ้าเป็นแยกจากชุดกรรมการนะครับท่านครับ ศูนย์หกหนึ่งสี่สามศูนย์หนึ่งเก้าเก้าสาม แอดไลน์เพิ่มเบอร์นี้เข้าเพิ่มเพื่อนได้เลยเข้ามาสอบถามกันก่อนไม่เช่าไม่ว่ากันนะครับไม่เช่าหาไม่ว่ากันแค่ เข้ามาสอบถามก็ดีใจแล้วนะครับอา